ตอนนี้รถเกิดอุบัติเหตุนะครับแอฟริกา สวยมากทุกคน
กราบสวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ Channel Jedza Racing เหมือนเดิมฮะทริปนี้ยังเป็นทริปเที่ยวเหนือนะครับ จาก EP ที่แล้ว EP นี้คือ EP ที่ 3 นะครับ ต่อเนื่องไปที่แม่โถแล้วก็บาหลู่โข่กันนะฮะ ที่นี่ เป็นที่ที่สวยนะครับ แต่เราเดินทางกันตอนกลางคืน เพราะกว่าจะลงมาจากเกาะเซโลนี่ก็เย็นมากๆแล้วนะครับ กว่าจะเดินทางไปถึงนี่ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลกันเลยทีเดียวนะฮะ ทางขึ้นแม่โถนี่ไม่ธรรมดานะทุกคน ทางดำตอนกลางคืนวิ่งก็โค้งก็เยอะพอสมควร แต่ก็วิ่งได้ ถ้าไม่มีสปอตไลท์ก็จะแย่หน่อยนะทุกคนนะ แต่พอมีสปอตไลท์ก็ขับสบายนะทุกคน เห็นชัดเจนนะ ฮะ แล้วก็ขึ้นแม่โถตอนกลางคืนเนี่ย เรียกว่ายากเลยทุกคน ทุกคนเห็นไหมทางมัน แบบว่า หินลอยอ่ะ แต่ช่วงเนี้ยมันมี คอนกรีตที่แบบเป็น2เส้นแคบๆนะ เราก็ยังพอเกาะขึ้นไปได้ แต่ขึ้นไปอีกสักระยะใหญ่ๆเนี่ย มันจะเป็นทางที่แบบว่าลูกรังจ๋าเลย แล้วก็ ขึ้นยาก พอสมควรเลยอ่ะ ถ้า skill คนขับไม่เก่งนี่ไม่แนะนำไม่ขึ้นนะครับ มันยากจริงๆ ผมยังให้ต้องให้แฟนผมเนี่ยลงนะฮะ เพื่อที่จะให้รถเบาขึ้น ไม่งั้นขึ้นยากนะครับ ก็เนี่ย ที่ ไม่มีเสียงนี่คือว่า ผมคาดว่าไมค์น่าจะไม่ได้เสียบนะ ผมลืมแหละ ก็หรือว่าเสียบแล้วมันหลวมเนี่ยแหละ มันก็เลยไม่ได้มีเสียงเลย ไม่ได้ยินเสียงช่วง จังหวะตอนเร่งขึ้น หรือว่าการคุยสนทนาผมกับแฟน <laughs> ไม่ได้ยินเลยว่ามันน่ากลัวหรือว่ามันสนุกแค่ไหนนะทุกคน เน่งก็ขับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็มืดมาก หลงด้วยทุกคนหลงไปทางแคบๆหน่อยนึง แต่ก็กลับมาได้นะ ไอเราก็ตกใจเหมือนกัน เอ้า เข้ามานี่ไม่มีอะไรเลยนี่ ซ้ายเป็นเหวขวาเป็นหน้าผาอย่างนี้ ก็เลยตีรถกลับออกมา เสียเวลาไปหน่อยนึงทุกคน ก็ขับรถขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็จนถึงนะ พอถึงแล้วก็สบายใจเลยทุกคนเนี่ย เห็นไฟเต็นท์อื่น แต่เรามาก็มืดแล้วก็ต้องรีบกางเต็นท์นะครับ กว่าจะทำอะไรเสร็จ กว่าจะได้กินข้าวก็ปาไป4 ทุ่มแล้ว 5 ทุ่มเที่ยงคืนแล้ว โอ้ยเหนื่อยนะครับทริปนี้ แต่ก็สนุกบอกเลย มันแล้วก็ประทับใจหลายๆเหตุการณ์ระหว่างทางคือเป็นประสบการณ์ที่นอนอยู่บ้านหาไม่ได้แน่นอนนะครับ เป็นอะไรที่ท้าทายชีวิตมากนะครับ เที่ยวภาคเหนือ ไปสุดทุกคืนเลย มืดทุกคืน มีคืนแรกไม่มืดที่สร้อยมาลัยนะครับ ดีหน่อย นอกนั้นก็มืดเลย กว่าจะกลับมาถึงกรุงเทพนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะทุกคนทริปนี้ ถึงแล้ว สุดๆ โคตรดีใจเลย แล้วก็ไปพักผ่อนนะครับ เนี่ย สุขใจสบายกายสบายดี โอเย ครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแม่โถเรียบร้อยแล้วครับ ที่ขึ้นมาทางลำบากลำบากเมื่อกี้ที่เราขึ้นมาตอนกลางคืนอ่ะ โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันนะฮะ2 กิโลอ่ะ นี่มัน200 เมตรยังมั้งขึ้นมาไอ้ตรงยากๆ แต่มันก็ค่อนข้างที่ยากอ่ะ ผมเห็นไอ้เอเวนเจอร์ของ KTM ตัวใหญ่อะตัว600มั้งหรือ800นั่นแหละ จอดไว้ข้างล่างเลย ไม่เอาขึ้น สงสัยกลัวรถช้ำนะฮะ ไอเราก็ลุยได้สบายอะ CRF ครับ ก็ขึ้นมาก็ไม่มีอะไรก็ทำกับข้าวกินแล้วตอนนี้ วันนี้วันที่31 นะฮะ
บทเพลงต่อไปก็
ใกล้ปีใหม่แล้ว
ชื่อเพลงว่า เพราะฉันจะติดใจเธอนะครับ
เที่ยงคืนก็ปีใหม่นะฮะ
เขียนมาให้กับ
ก็ขออวยพรทุกคนครับ
ทุกท่านที่
ใครที่ดูคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆครับ
อาจจะมืดมนสับสนอยู่
ปีใหม่ก็ขอให้เจอสิ่งดีๆนะฮะ
หรือผู้ที่มีภาวะซึมเศร้า ลองฟังดูนะครับ
และสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะนี่ตรงนี้สำคัญนะจะได้ใช้ชีวิตนะครับ ก็ค่อยเจอกันอีกทีตอนเช้าครับ เพราะเวลานี้มืดมากเลย มาก็ยังไม่เห็นวิวเลยฮะ เดี๋ยวตอนเช้าอินเสิร์ตวิวให้ดูนะฮะ วันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีปีใหม่ อรุณสวัสดิ์นะฮะทุกคนวันนี้คือวันที่1 ธันวา 2564นะฮะ <coughs> อยู่ที่แม่โถครับ เขา เทเลทับบี้เหรอหรือเอ้ยไม่ใช่ทุ่งหญ้าสวาน่า นะครับไทยแลนด์นะ มันจะเป็นภูเขาหัวโล้นสลับสลับอย่างเงี้ยทุกคน ก็สวยนะครับสวยในแบบ ของมันนะฮะ อยู่นี่ก็โอเคนะครับ ลานกลางเต็นท์ก็ เป็นลานกว้างๆนะฮะบนเขานะครับ พื้นที่เรียบนะครับกางง่ายทางขึ้นมาก็ไม่ยากมากนะครับ ก็เอนดูโร กลางๆไม่ยากนะ สำหรับขับสองก็ขึ้นได้นะครับ เวฟนี่ขึ้นได้ทุกที่อยู่แล้วนะ ก็ที่นี่ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะ ลานกลางเต็นท์ วิวก็ ตอนนี้เสิร์ชให้ดูนะครับ ดูลานกลางเต็นท์ไป อ้วนทำอะไรอะ แปรงฟันเหรอ ครับตอนนี้ก็ จะออกจากแม่โถนะไปที่บาโลโกนะครับ บาโลโคนะอะไรประมาณเนี้ยจะขึ้นให้ดูนะ คือ แม่โถก็สวยนะครับทุกคนก็นั่งเล่น ลม แรงไหมก็ไม่เท่าไหร่แต่เย็นมากเมื่อคืนหนาวมากนะฮะ ก็สวยฮะเป็นภูเขาซับซ้อนไป นะครับ ก็ใครมาก็ไม่ผิดหวังนะฮะ ไปทริปนี้เดี๋ยวไปดูบาลูโคต่อเลย วันนี้ไม่ดึก บาลูโค ไป นี่ทุกคนแม่โถทางยากๆช่วงเนี้ย ก็จะมีแค่ 2-3 จุดนะครับประมาณเนี้ย ทรงมันจะดูยากๆหน่อยนะ ต้องนิ่งนะทุกคน ดูว่าเป็นต้นสน เป็นเหมือน ป่าสนย่อมๆนะทุกคน สวยอยู่นะผมว่าไหนลองขึ้นไปเช็คดูเนี่ย เช็คอินหน่อย โคตรสวย
อุ๊ยต้นสนใหญ่เลยนะ
บรรยากาศโคตรดีเลยเฟิร์นตรงนี้
มันไม่ใช่ต้นสนมันต้นคริสต์มาส
เออ สวยจัด เนาะถ่ายรูปไหม หรือว่าไปถ่ายที่อื่น
จะถ่ายไหม
ถ่ายรูปสักรูปดีกว่าสวยดิ ครับตอนนี้ก็อยู่สวนสนบ่อแก้วนะฮะ คือไม่มาแคมป์นะคือวันนี้ แวะเข้ามาเข้าห้องน้ำอาบน้ำครับแล้วก็ไป ที่บาลูโคต่อ ครับ อากาศเย็น feel เหมือนอยู่ต่างประเทศเลย ดูสภาพรถ โคตรสุด CRF เลือกรถมาเที่ยวได้เข้ากับไลฟ์สไตล์ชีวิตมากตอนนี้ ก่อนหน้านี้สปอร์ตเที่ยวยาวคราวนี้ CRF Enduro เที่ยวยาวนะ สนุกครับมันมาก เดี๋ยวเราไปหาถ่ายรูปตรง ต้นสนข้างหน้าที่แบบสวยๆเลย เดี๋ยวเราอาบน้ำเสร็จก่อน
ทุกคนตอนนี้เราถึง บาลูโคแล้วนะครับ บาลูโค ถึงแล้วตามทางไม่ถ่ายนะฮะ เพราะว่ากล้อง GoPro แบตหมดนะก็เลยไม่ถ่ายดูบรรยากาศ สุดลูกหูลูกตาแล้วแบบเป็น layer เล็กเล็กๆน้อยๆนะแล้วก็แบบค่อยๆ slope ขึ้นเห็นนะ แม่งโคตรสวยเลยดูฝั่งนู้นเขาตัวนู้นนะเขาลูกนู้นนะ เขาลูกนู้นนะน่าขึ้นมากเลยไม่รู้ว่าขึ้นยังไงนะอนาคตน่าจะมีหมายได้ขึ้นแน่ๆถ้ายังอยู่ในฝั่งไทยนะ สวยมากเทือกเขาเลย ไม่เหมือนอยู่ในประเทศเราเลยนะทุกคนนะ ที่สวยในประเทศเรายังเยอะครับ สุดยอด เดี๋ยวขอตัวไป กางเต็นท์ก่อน นะครับ ไป ตอนนี้บรรยากาศกำลังดีนะทุกคนดู ข้างบนนู้นเมฆเข้าภูเขาแล้วดูดิ สวยมากครับทุกคน นะ ใครที่มาเชียงใหม่ก็ลองแวะมาฮะ บาลูโค นะครับ สวยฮะไม่ผิดหวังนะถ้าใครจะมาตามหมายนะ หมายนี้คน เริ่มทยอยกันมา ผมก็เพิ่งรู้จักก่อนที่จะมาแหละก็เลยแวะเข้ามาก็ประทับใจครับ นี่กางเต็นท์ใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวทำชาบูกินนะ โอเค
มาแล้วป่ะ มันก็ต้องไปอีกรอบเลย
ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนแล้วนะ น่าจะ 4-5 ทุ่มแล้ว ที่บาลูโคนะตอนนี้ฮะทุกคน อากาศเย็นมาก แล้วก็บรรยากาศดีด้วยดาวเต็มท้องฟ้าเลยครับ ก็เดี๋ยวตอนเช้าดูวิวพระอาทิตย์ขึ้นนะ ต้องสวยมากแน่เลยครับ ไปเจอกันตอนเช้าครับ ทุกคน บาลูโคที่นี่สวยมากเลยนะ ใครที่มาไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เราโชคดีมากครับวันนี้เจอทะเลหมอกเลย โคตรสวยนะ แม่งโคตรสุด ใครที่มาเชียงใหม่ก็ลองแวะมาดูนะ ทางไม่ได้ยากมากขนาดนั้นนะครับ รถ automatic ก็มาได้ เพราะมันสลับกันนิดหน่อย กับทางปูนนะ ดู โอ้แสงแรกของวันที่เชียงใหม่วันนี้ นี่เจอคุณแอนนี่ด้วยครับ
ไอ้น้อยอยู่นี่น่ะอยู่บ้านลูกโคนน่ะ
เออทำไมถึงตั้งชื่อบาลูโกเว้ย
คนนั้นตบตาชื่อมานี่แตะก่อนนี่ปีแม่เนาะ
อืม
ปีแม่แม่น่ะแม่ตัวนั้นน่ะ ก็ฮอดแม่ตัวนั้นน่ะ
เป็นแมงตัวนั้น
ปีแม่ตัวน่ะตัวขาวๆเหมือนคล้ายๆเหมือนแม่น่ะ
อ๋อ
เพราะมีหูมีจะรู้เนี่ย
อ๋อ
หูมีลูกโตไม้น่ะ
อืม
มีหีใหญ่ๆนะหูมีน่ะแต่ก่อนมีเยอะเห็นนั่นน่ะ
อืม
เพราะว่าพวกหอจีตัวน่ะ
ก็เลยเรียก
ปีบาลูโคบาลูโคนี่มาโคนว่ามาสูงหน่อย
อ๋อ
โคไงเหมือนปลาโคมันเอาอะ
ปีบาบาน่ะพวกหอชื่อบาตัวน่ะที่แม่ตัวน่ะพวกชื่อบา
อ๋อ แมง
อ่ะนี่ก็เป็นที่มาของชื่อนะทุกคน นี่พี่เจ้าของที่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวแกจะมาเพิ่มห้องน้ำให้ครับ
ครับแน่นอนละ
เป็น 4 จุดนะทุกคน
นี่ผมจะพา
ใครมารอบหน้านี่ ต่อจากผมน่าจะมาสักอีก5-6 เดือนแล้วไม่ก็ปีหน้ามาเนี่ย มีห้องน้ำแน่ๆใช่ไหมครับพี่
แน่นอนมีแน่นอน
อ่ะมีห้องน้ำเพิ่มจะได้เดินไม่เดินไกลนะทุกคน แล้ววิวก็แบบนี้เลยนะก็เท่นะครับ
นั่นต้องติดต่อให้ลูกค้าเยอะๆนะพี่เนี่ย
ครับ นี่ก็ เดี๋ยวนั่งเล่นสักพักแล้วก็เก็บของแคมป์นะครับ เดี๋ยวก็ออกเดินทางกลับกรุงเทพแล้วเดี๋ยวเสพบรรยากาศสวยๆฮะเฮ้ย ปีใหม่ปีนี้โคตรดีเลยทุกคน ครับตอนนี้ก็จะเดินทางกลับนนทบุรีแล้วทุกคน ก็บาลูโกก็ประมาณนี้นะ มันสวยนะ ใครอยู่เชียงใหม่ไม่ก็อยู่มาก็ไม่ผิดหวัง แต่ทะเลหมอกไม่ยืนยันนะว่าจะเจอแต่วันนี้เราโชคดีที่เจอทะเลหมอกนะครับก็นู่นแล้วมันภูอะไรนะทุกคน
อินทนนท์
อินทนนท์เนาะสวยมากครับแล้วเจอ